อยู่นี่แหละ ตักราดเลยลูก จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเลอะเทอะ ตักราดเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็ดก็เยอะ
ลูกโดด ไม่เปล่ากินหลายคุณแม่
เออ ยังไม่กินนอกลูกโดด เอาประดับประดาไปงั้นน่ะ หนูตักเลยลูก
มาพี่อ้อมมาเลย
ตักเอาเลย ตามใจชอบเลย แบ่งไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
หนูเอ้ย
เป็นไงคะ
มันหวานแบบ หวานน้ำผักอ่ะ
เห็ดเราเห็ดสดเนาะคุณแม่
หนูนั่งกินนี่ไงลูก พัดลมเหรอ เออ เนอะ จะตักแกงให้ไอ้ผัวเมียที่
จ้ะ
ตัดหญ้าเนี่ย ตักใส่ถุง หนูเดี๋ยวเราเอาแกงหน่อไม้เด้อ เป็นนั่งอยู่เด้อ
บน บน
น้ำเดี๋ยวก็ตักกินนะ
ตักกินแต่แกงอะไร ตัก ตักที่จนตักได้
เห็ดอร่อยมาก
เป็นยังไง
เห็ดหวานมาก
เอาแกงขึ้น อ่ะ พี่ลำตัก พี่ลำ
ตักเลยดิ
พี่ลำตัก
หนูก็กวาดอยู่แถวเนี้ย
ย่านแต่เมียบ่ได้กินมันก็ได้
เมียข่อย
เออ เออ เออ
น้อย แค่นี้ก็แล้วเวลาแล้ว ออเดอร์ปลาร้าบองสุกกาพริกปลาป่นเมื่อวาน วันนี้แพ็คจนมืองิกเลย <laughs> สองสาว ประมาณ 300 อัน 300 กว่า ปลาร้าปลากระดีก็ออก
แกงก็เยอะค่ะ
พริกแกงก็ออก
ตลาดสามหม้อแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็ออกอีกแล้ว
หนูกำลังจะพูด
อันนั้นก็ออก นี่ก็ออก อันนั้นก็ออก พริกแกงก็ออก ปลาร้าก็ออก น้ำพริกก็ออก บองสุกก็ออก อันนี้ก็กำลังจะออก อันนี้สบายหน่อยนะ ไม่ค่อยเผ็ดนะ
กินลูกโดดเอา
ใครอยากกินเผ็ดก็ลูกโดดเอา โอ้โห ติดมา 3 เม็ดอะ เหลือไว้ให้การ์ตูนดีกว่า
ขอบคุณค่ะแม่ อืม
พอแล้วลูก หนูมากิน